พลังของการรักตัวเอง บางคนอาจมองว่าการรักตัวเองเป็นเรื่องฟุ้งฝันหรือว่าไม่จำเป็นนะคะ แต่ในความจริงแล้วการรักตัวเองคือรากลึกของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน มันไม่ใช่แค่คำหวานที่เราพูดกับตัวเองหน้ากระจก และไม่ใช่การช้อปปิ้งหาของที่อยากได้เพื่อเยียวยาใจในวันที่เราเหนื่อยๆ แต่มันคือการยอมรับการอยู่กับตัวเองอย่างที่เราเป็น ยอมรับในบาดแผล ความเปราะบาง ความพยายามที่ไม่มีใครเห็น การรักตัวเองอย่างแท้จริง มันเป็นพลังเงียบกว่าที่เราคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรายอมที่จะวางมือจากงาน แล้วหันมาฟังใจตัวเองสักห้านาที หรือการให้อภัยตัวเองในวันที่เราผิดพลาด สิ่งนี้มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงชีวิตในพริบตานะคะ แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีให้กับตัวเอง และนั่นมันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง มันคือพลังเงียบค่ะ การรักตัวเองไม่ใช่แค่การดูแลร่างกายนะคะ แต่มันเป็นการกลับมาเชื่อมโยงกับตัวตนภายในอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งนี้จะต้องอาศัยการค่อยๆเปิดใจ รับรู้ และการยอมรับตัวเองทีละขั้นตอน หากวันหนึ่งคุณได้ยินหรือว่ารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะต้องรักตัวเอง หรือบางครั้งคุณสงสัยว่าทำไมเราจะต้องรักตัวเองด้วย อย่าเพิ่งกลบเสียงนั้นไปเลยนะคะ ในเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่คุณจะค่อยๆกลับมาหาตัวเองด้วยความรักและความเมตตา เราจะค่อยๆฝึกฝนการรักตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและสำคัญ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และพลังงานชีวิตของเราค่ะ กับแนวทางการฝึกฝนการรักตัวเอง วิธีง่ายๆแต่ละขั้นตอน ให้คุณได้ฝึกฝนทุกวัน ในเวลาที่ใจคุณต้องการ ให้ค่อยๆได้เติบโตและแข็งแรงจากภายใน การรักตัวเองเป็นรากฐานของชีวิตที่แข็งแรง และคุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบค่ะ หากคุณสนใจและต้องการเติบโตจากภายในด้วยการฝึกฝนการรักตัวเอง และการกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองนะคะ ฝากติดตามกับวิดีโอที่เราจะทยอยลงให้ในแต่ละช่วงนะคะ ขอบคุณค่ะ